วันนี้ไปเจอ พระ รุ่นเก่ามาเลยปิดมานะครับ รายการที่ 6 มาตรฐานคือเนื้อทองทิพย์ผิวรุ้ง แต่เขาว่ามีลุ้น อยู่ 1 2 3 4 รายการเรามาลุ้นกันครับผมว่าเราจะได้ไหม เราจะได้ธรรมดาหรือเราจะได้ ตัวพิเศษ ครับครับครับ โอเค เพิ่งตีออกไหนนี่ ทางนี้ มาเราจะได้งานหน้ากากบ้างไหมครับ ตึ๊บตึ๊บหลังมาก่อนเลย หลังมา ไปรุ่นหน้ากัน แต้มแต้มแต่แต้มแต้มแต้มปึ๊บโอ้ได้หน้ากากครับผม หน้ากากเงิน สร้าง ตัวนี้100ครับ จำนวน100หน้ากากเงิน ถ้าไม่ใช่หน้ากากเป็นผิวรุ้งก็ สร้าง 1,499 นะครับผมเย้ นานๆจะลุ้นก็ได้เอา นานๆจะออกก็แจ๋วๆกับเขาสักทีนะครับผม นี่นะครับหลวงปู่แสงนะครับหลวงปู่แสงท่านเมตตามาแล้วครับผม เลขอะไรเนี่ยมองไม่เห็นในกล้องผมนี่มันไม่ได้เรื่อง1310 1310นะครับผม เลขรวมไปเลย ใน 1,499 แต่เป็น1 ใน 100ครับหน้ากากเงินครับผม